สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราในวันนี้ชื่อ
คือรีสอร์ทเล่
เขาใหญ่แฟนตาซี ไปเลยถึงแล้วทางเข้านะค้ะ
แล วโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลย เขาใหญ่แฟนตาซีกว้างมากเลยนะเนี่ย
เขาใหญ่แฟนตาซี
เดี๋ยว4 คนอย่างนี้ได้
ได้ค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กไม่ต้องใช้คูปองทั้งคู่
อ๋อ
อ๋อ นี่คือบอกให้ผู้ใหญ่ใช้
ใช่ใช
ก็สำหรับ่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็นั่งอันนี้ไปนั่งจริงๆนั่งได้แค่นี้
อ๋อใช่ใช่
เพราะเรามีน้องเล็ก
ยัง
ใช่อันนี้
น้องอันนี้
ใช้ไม่ได้
ไม่ได
อาจจะเริ่มไม่ได้
แล้ว
้
แต่ถ้าคุณผู้ชายพูดถึงว่าถ้าเราอยากเล่นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็สามารถแยกไปได้ให้คุณแม่นั่ง
ได้บัตรกี่ใบ
อ๋อท่านละหนึ่งใบ
ได้อันนี้ 2ใบ
อ๋อ
ท่านละ1ใบแล้วก็กิจกรรมอันนี้ได้4ใบใบละ100
อย่างนี้คุณ
อ๋
รวมกันได้
พ่อขับก็เอาน้องนั่งข้างหน้าก็ได้
อ อ๋อ โอเค ใช่ นั่งด้วยกันได้
เพราะว่าน้องสามารถจับแฮนด์ได้
ถึงแล้วค่ะห้องของเรา B5 จำไม่ได้แล้วว่าจองไทป์ไหนมานะคะ เข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เตียงอยู่กับพื้นเลยดีมากเลย เด็กจะได้ไม่ตก ห้องน้ำมี2ฝั่งเลย เจ๊เปิดดูสิคะว่าฝั่งไหนเป็นอะไร โอ้ฝั่งนี้มีจากุชิมีเป็ดด้วยอ่ะพัดพัดมีเป็ดให้หนูด้วยลูก
โอป้า โอป้า เป็นเหมือนของเราเลย
เหมือนที่บ้านเลยใช่ไหมพัดชอบเปล่า ฝั่งหนึ่งนะคะ มี โซนแห้ง แล้วก็โซนเปียก
ไม่กลัวแล้วเหรอ
โอ้ห้องน้ำดูงงๆอ๋อต้องเข้าทางนี้นะคะ โอเค ดูซิเขาบอกว่าอะไรเนี่ยอันนี้ฟรี ขนมและเครื่องดื่มในห้องพักบริการฟรีนะคะ นี่ ฟรีมินิบาร์แล้วก็เครื่องดื่มมีอะไรมั่ง มีเอส1ขวดมีน้ำเปล่า2ขวดในตู้เย็นมีน้ำเปล่าอีก2ขวด ดีไหมคะเตียงนั่งสบายไหมคะ ดีนะอยู่กับพื้นเลยเนาะเตรียมของมาเล่นด้วย อุปกรณ์ในห้องน้ำนะคะมีให้เป็นเซตเลยมีอะไรบ้างเนี่ย มี conditioner มีสบู่ แชมพู สบู่ก้อนอีกนะคะ
แต่ว่ายน้ำกับโลมาเหรอ
จะไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะ จากห้องเราเดินมาสวนน้ำ2 นาทีเอง แล้วก็เรามี ticket จากห้องได้มา2 ใบเด็กไม่เสียค่าเข้านะคะ ไปเร็ว เล่นน้ำกัน ไปเตรียมตกเลย มีชุดว่ายน้ำมีโฟมให้ด้วยนะ เช่าได้ ห่วงยาง จำหน่ายเท่านั้น ตัวแค่นี้นะคะ แล้วคือเสร็จแล้วก็ใส่สีถังดำ ได้ มีห้องน้ำให้เปลี่ยนชุด อาบน้ำด้วยสะอาดสะอ้านดีจังเลยค่ะ นี่ของผู้ชายทำไมมันอยู่ที่เดียวกันเลยล่ะ อ่ะไป ถึงเวลาไปเล่นน้ำแล้ว ยืนยืนยืน มีเพื่อนเล่นแล้ว เก่ง
เอาแล้วติดกัน ไปไงอ่ะ เดี๋ยวป๊าไปเข็นให้ ให้เพื่อนมาลงด้วยเดี๋ยวชวนเพื่อนมาลงด้วยก็ได้
เป็นยังไงบ้าง
ไม่กลัวแล้ว พัดช่วยหน่อยพัดช่วยหน่อย เก่งนะ
เดินไปกินข้าวเช้ากันใช่ไหมวันนี้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนไฟดับ 4 ชั่วโมง เราเลยได้ย้ายห้องนอนใช่ไหมวันนี้เช้าเราก็ยังฝนตกอยู่ เรามากินข้าวกัน เดี๋ยวให้น้องเปียกแล้วลูก บีบอ่ะให้ป้าบีบให้ป่ะกัดได้ไหมกัด มีไหม แล้วข้างบนนั่นอะไร เพดาน เพดาน ไหนมันลงข้างฝา ใช่ที่ไหนเรา ใช่ไหมเจ๊เจ๊อร่อยไหมคะ
อาหารเช้านะคะ มีน้ำส้ม มีคอนเฟลก มีขนมปังด้วย ชากาแฟ กาแฟสดฟรีนะคะ
ที่ห้องเราไม่มีใช่ไหม
มีเป็นกับข้าวนะคะ มียำกุนเชียงไข่พะโล้ด้วย
เดี๋ยวมาเอาอะไร
มีต้มจืดมะระ มีผัดผัก ก็มี ผัดเห็ด มีข้าว มีไส้กรอกกับแฮมด้วย มีไข่ดาว มีเจลลี่กับ โยเกิร์ต แล้วก็ผักสลัด น้ำสลัดนะคะ มีสลัดครีม สลัดงา แล้วก็ซีซ่าด้วย ผลไม้ น่ากินมากเลย
สวิตช์ฟ้า เอาไปด้านข้าง หรือจะไปตรงๆไปด้านข้าง สวยก็ไป ไป แล้วเดินขึ้นกระเช้าไป ขึ้นกระเช้า
ครับ ขึ้นไปเลยครับ
สนุกไหมครับ อ่านตรงนู้นดิ โอ้ กลัวเหรอ ไอ้กลัว ไม่ตก
ไม่ตกลูกเพราะว่าไม่ได้ adventure
ใช่แล้วอยู่ใน
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เอง
นี่ไงเราผ่านสวนน้ำมันเป็นทางตรงไป แล้วก็กลับขึ้นมากระเช้ามีสองอัน กระเช้าก็มีข้างนู้นกับข้างนี้ แล้วก็มีอันที่เป็นคนนั่งใช่ไหม ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เพราะมันไม่สูง
เออ
ไม่สูง ถ้าไฟดับก็เปิดแล้วก็โดดลงไปได้ ใช่ป่ะโดดได้ป่ะ ทำไมพัดตั้งนิ่งจังเลยอะลูก
ว่าไหมครับ
ยืนดูได้นะเด็กๆยืนดูข้างหลังได้นะครับ ที่นี่ก็พัก
ของเราจะถึงแล้ว
ใช่สีแด
สีอะไร
ง นี่ตรงที่เราพักก็จะเป็นเรือนแบบว่าติดติดติดกัน
เป็นเค้กโล
เค้กโลอ่ะ แยมโล อร่อย
นั่นกลับแล้ว
อ๋อมีคนกลับไปปะ
นั่งขึ้นแล้วก็นั่งลง
โอเคไปพอเดี๋ยวเราไปต่อที่ ATV นั่งกันสองคน
ขอลงตรงนี้ได้ไหม
เกียจเดิน พัด พัด
ระวังน้องหงายหลังนะคะ
อาเจ๊ก่อนให้พักก่อนให้พักก่อนให้ อาเจ๊นั่งพักก่อนให้ไป เดี๋ยวน้องลน นั่งได้ นั่งได้
โอ้เจ๊ไปแล้ว พาสนุกไหมครับ ขับรถโกคาร์ทสนุกไหมครับ อ่ะแซงไปเลยแซงไปเลย
รอบสุดท้าย
โอเค โอเค แซงไปแล้ว
โอเคอ่ะไปต่อ เราพอแล้วไป โอเคโอเคครับ สนุกไหมเรา bye bye ก่อน bye bye เราจบแล้วที่นี่เขาใหญ่แฟนตาซีอะ ไม่ได้ไม่ต้องขอครับ
ว่าเขาใหญ่แฟนตาซี
เยี่ยมมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ กรีนเนอรี่แล้วติดตามมาด้วยนะคะ
Greenery
บ๊ายบาย
แล้วป๊าป๊า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ชัญญาด้วยค่ะ
<laughs>